ครับผมวันนี้เราอยู่กันกับกีตาร์เขาเรียกว่าเป็น ฟลาเมงโก้กีตาร์นะครับ เป็นกีตาร์ที่ สีสันนุ่มนวลชวนฝันนะครับ ตัวนี้มันคือ Cordoba GK Studio นะครับ เป็น European Spruce Solid Top ครับ นี่ครับไม้ขาวนวลแล้วก็ลายเส้นสวยงามนะฮะ แล้วก็ Black Side เป็น Cypress ครับ Cypress เนี่ย เป็นไม้ที่เขาเจาะจงสำหรับกีตาร์ที่เป็น Flamenco ครับ เพราะว่า character ของฟลาเมงโก้เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องมีการ ปลายโน้ตมันต้องจิกกัดแหลมๆพุ่งออกมา ซึ่งเราจะไม่ได้ยินในพวกไม้ที่เป็นมอฮอกานีหรือว่า rosewood นะครับ Cypress ทำได้ดีครับ ก็มากับFishman Blend 4 Band EQ นะครับ จะเป็นผมสายตาไม่ค่อยดีนะ เป็นวัยรุ่นนะฮะ สายตาของผมจะมองเห็นว่ามันเป็นมี blend ไมค์ได้ด้วย ถ้าใครต้องการ sound ที่เป็นอะคูสติกจริงๆนะครับ ผสมกับ EQ เนี่ยก็ใช้ตัวนี้แหละครับ เหมาะสมที่สุดมี tuner ในตัวด้วยสะดวกสบายครับ ปั๊มนี่เลยชื่อ Cordoba มาเลยนะครับ คอไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดที่เป็นกีตาร์คลาสสิก สำหรับคนที่กลัวเรื่องคอใหญ่นี่ผมจะเน้นเรื่องนี้เป็นสำคัญเลยนะครับ feeling ในการสัมผัสเนี่ยผมว่ามันเป็นเหมือนเป็นไฮบริดกีตาร์มากกว่า เล่นจะเป็นพวกบอสโนวาก็ได้ครับ อันนี้เป็นซัมบ้าเนี่ยเป็นคอร์โดบา เหมือนจะเป็นเพลงผู้พิเศษแต่ว่าไม่เป็นนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับโอ้โห มีตรงนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องเป็นรอยเพราะฟลาเมงโก้เนี่ยเขาจะมีเทคนิคที่เป็น rasgueado นะครับ บางทีต้องเคาะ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 ตรงเนี้ยซึ่งมันจะมีแผ่นเป็นแผ่นรองก็ pickguard ใสนะครับ ตามสไตล์ของฟลาเมงโก้กีตาร์นะครับ ตัวนี้เนี่ย binding ก็เป็น Indian Rosewood ครับ สวยงามตรงที่อะไรไหมไม้สีขาวตัดด้วย binding ที่เป็น rosewood เนี่ยสีเข้มน้ำตาลน้ำตาลครับ สวยงามครับ ดูแล้ว ถือว่า ทรงสง่าทรงสง่านะครับตัวนี้นะครับ ถ้าถามว่ามีใครที่ได้เล่นเราจะดูฟังเสียงได้จากใครบ้างก็จะมีที่เมืองไทยก็จะเป็นพี่ก้องสหรัฐนี่พี่ก้องสหรัฐนี่ครับเพลงนี้ครับผม แม้ชีวิตคนละเพลงครับผมเล่นจบไม่ได้นี่เล่นมุกเล่นมุกก็พี่ก้องก็เล่นไปครับจริงๆแล้วมีอีกคนนึงคือพี่ฮาร์ดของเราเองครับพี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ดนะฮะก็ใช้ กีตาร์ Cordoba นะครับรุ่นนี้เนี่ย เป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับอายุกว่า40 ปีนะฮะก็เชื่อถือได้ครับเพราะว่าโน้ตฮาวของเขานี่สร้างกีตาร์มา ไม่ต่ำกว่า40 ปีก็คนอายุ40อ่ะ ประสบการณ์ในการสร้างเขานี่คงจะไม่ธรรมดาครับ โทนเสียงวันนี้เราไม่ได้ออกไฟฟ้านะครับเราเล่นแบบ อะคูสติกให้ฟังเพราะต้องการให้ได้ยินการสั่นของไม้การเดินทางของเสียงที่ balance ดีมากนะครับ ผมชอบนะ แจ๋วครับ สิ่งที่ทุกคนอยากทราบแล้วตอนนี้คือราคาใช่ไหมครับราคากับเสียงเนี่ยผมว่าโอ้โห เสียงมันไปไกลอ่ะเสียงไปไกลกว่าราคาจริงๆนะครับราคาปกติอยู่ที่ 30,000 บาทครับแต่ตอนนี้เขามีราคาพิเศษให้นะครับ27,900 บาทครับที่ CinGuitars ทุกสาขาเลยแล้วก็โดยเฉพาะที่สาขาใหม่นะฮะสาขาเมกะบางนาชั้น2โซนของอีเกียเนี่ยมีให้เลือกมากมายครับมานะครับมานั่งลองมานั่งเล่นดูครับ มาลองสัมผัสดูครับสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่เกิดผลอะไรเลยครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้มาลองไม่ได้มารู้สึกแบบเดียวกับผมผมบอกว่า รสชาติมันหวานนะถ้าเพื่อนๆไม่ได้ลองชิมเนี่ยเพื่อนๆจะไม่รู้เลยว่าหวานของผมแปลว่าอะไรเพราะนั้น มาเถอะครับมาลองสัมผัส Cordoba ครับ GK Studio ครับแล้วคุณจะติดใจครับผม